ในภาพตอนนี้นะก็เป็นสจบอยนะสจบอยมาร่วมงานบุญกฐินนะที่วัดภูคารัตนารามด้วยนะคะโยมเพนก็ตั้งกล้องนะเพื่อที่จะเก็บภาพนะเพราะว่าสจบอยก็เห็นว่ามาคนเดียวไม่มีตากล้องหรือว่าไม่มีใครถ่ายรูปให้นะคะโยมเพนก็เลยถือโอกาสเก็บภาพให้สจบอยนะคะแล้วก็ คลิปนี้ไม่สามารถนะที่จะ ไม่ลงนะไม่สามารถเลยนะยังไงก็ต้องลงเพราะว่ามุมกล้องนะ ยืนถ่ายแบบอลังการมากนะในศาลาอเนกประสงค์ของวัดพุคารัตนารามนะ เห็นไหมคะว่ามุมกล้องสวยนะยืนถ่ายเลยนะคะก็จะเห็นนะญาติโยมนะมาร่วมบุญกฐินนะแล้วก็มีกำลังกล่าวคำถวายปัจจัยกันด้วยนะก็เห็นแล้วปิติบุญนะคะปิติบุญมากเลยที่เป็นตากล้องเราเก็บภาพได้ทั้งหมดเก็บภาพบุญได้ทั้งหมดแล้วก็ memory ความสุขนะความปิติบุญของตัวเองนะคะที่ได้เก็บภาพแห่งบุญนะคะเพราะว่า ของตัวเองนี้ก็คือทำบุญไปแล้วแล้วก็ไม่ได้มานั่งอยู่ในงานนะเป็นตากล้องนะถือกล้องแล้วก็อยากจะเก็บภาพเอาไว้ดูนะเอาไว้ให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ดูนะแล้วตัวเองก็ได้ memory ภาพบุญไว้ในหัวของตัวเองด้วยนะเป็นภาพที่ปิติใจเหลือเกินค่ะที่ญาติโยมมากันเป็นศาลาเลยนะคะศาลาอเนกประสงค์ของวัดพุคารัตนารามนะมุมกล้องสวยมากนะแล้วก็คิดว่ายังไงก็ต้องลงนะนำภาพมาให้ทุกท่านได้ร่วมปิติบุญนะคะสาธุสาธุค่ะ